กินบักแข้งแบบดิบๆอะ ถ้ากินบักแข้งสุกเอบ่ค่อยมักจ้ะ นี่จ้าจัดบักแข้งไปเลยจ้า อื้อหือ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้จะพามากินซุปบักเขือจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นเด้อจ้าพี่น้อง เอจะบ่ได้ตุ๋นเป็นแบบว่านิ่มๆเนาะ เอจะตุ๋นเป็นแบบแผ่นจ้า เอจะใส่เป็นหมู แล้วก็ใส่เป็นหัวหอมจ้าพี่น้องจ๋า ผักก็จะมีผักงูเงี้ยวเด้อจ้า งูเงี้ยวลวกเนาะ ต้ม คือบางจังหวัดก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ มันแล้วแต่แบบว่าถิ่นไผถิ่นมันเนาะพี่น้องจ๋า ก็จะมีบักแข้งหรือบักเขือพวงจ้า ก็จะมีไอ้ผักไอ้กาดดอกหยังก็ผักกาดดอกเนาะ แล้วก็จะมีเป็นผักกระโดนจ้า ผักกระโดนเอเอาไปลวกเด้อพี่น้อง คือปกติอะเราก็จะกินดิบเนาะ เอก็เลยลองเอาไปลวกเบิ่งครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้องที่ลวกผักกระโดนก็สิลองเบิ่งจ้าว่ามันแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋า กะสิกินกับข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปแซ่บๆ เอฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้า จะได้บ่ลืมคลิปต่างๆที่เอลงจ้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า รบกวนเบิ่งคลิปให้เอจบแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เอแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เฮาไปแซ่บๆนำกันเด้อจ้า เว้าหลายแล้วเนาะ เว้าเสร็จเฮาก็กินเลยจ้ะ กินเลย บักแข้งโรยหน้าพี่น้อง อืม คืออยากพี่น้อง ไข่ตุ๋นนี่ก็อยากหลายมื้อละ อืม ผักหลายแต่สิกินผักหยัง มาคุยเลยจ้ะพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวเสร็จก็ กินแล้วก็คุย อืม อืม ไข่ตุ๋น อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อืม อืม เอื้อยสิมักตุ๋นแบบว่าเป็นแผ่นจั่งซี้พี่น้องเวลาเรากินเนาะ มันสิได้แบบว่ากินเป็นชิ้นๆน่ะ อืม เบิ่งหมู นี่จ้ะ เบิ่งเนื้อหมูพี่น้องอย่าใส่บักหลายเลยเดะนี่ อืม เน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม คุยเลยพี่น้อง คุยเลยจัดเลยจ้า อืม กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะซุปเขือ อืม มักกินบักแข้งแบบว่า แบบบ่ต้องสุกอะพี่น้องแบบเนี้ยมักกินบักแข้งแบบดิบๆอะ ถ้ากินบักแข้งสุกเอบ่ค่อยมักจ้ะ นี่จ้าจัดบักแข้งไปเลยจ้า อื้อหือ อืม แดดก็ส่องตาแล้วพี่น้อง <laughs> ยังติดมือบุนี่ ว่าแม่นหมาเข้าบ้าน อืม เลอะปาก <laughs> ลวกมันก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่ามันสิบ่มัน อืมค่ะ อันมื้อใดเนาะเอมีเวลาหลายจั่งซี้พี่น้องเอจะลงคลิปเฮ็ดกับข้าวนำจ้ะ ลงแบบว่าลงเพิ่มไปอะเนาะ ลบ ลงคลิปกินบ้าง ลงเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวบ้างเนาะ ถ้าไผที่ติดตามเอตั้งแต่ต้นน่ะ จะรู้เลยว่า ส่วนมากอะเอจะบ่ค่อยลงคลิปกินเด้อจ้ะ เอเพิ่งมาลงช่วงหลังหลัง ไอ้ประมาณจักเดือน หกเดือน ประมาณหกเดือนหลัง ห้าหกเดือนหลังอะจ้ะ เอเพิ่งมาลงคลิปกินเด้อจ้ะ คือช่วงแรกแรกที่เอเฮ็ด YouTube อะ เอจะลงคลิป คลิปกินช่วงหนึ่ง แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวอีกจ้ะ เอจะลงคลิปเฮ็ดกับข้าวแหละส่วนมาก วิธีเฮ็ดต่างต่าง ซุปมะเขือเป็นคลิปแรกที่เอเริ่มเฮ็ด YouTube เลยจ้ะเนี่ยแหละ ซุปมะเขือเมนูแรกเลยที่แบบหัดเฮ็ด YouTube อะ นี่ล่ะเมนูเด็ดของเอ ตอนจะเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะ อืม สิเฮ็ดอิหยังน้อเฮ็ดกับข้าว อ่ะ ซุปมะเขือ เม เมนูแรก คลิปแรกนำ <laughs> ไผที่ติดตามเอตั้งแต่ต้นเด้อจ้ะ ชื่อช่องเอจะบ่แม่นนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้ะ จะเป็นเอพาแซ่บพาทำ เอเปลี่ยนชื่อช่อง ได้ประมาณหกเจ็ดเดือนมั้ง เจ็ด เจ็ดเดือนหรือเท่าใดเนี่ย แปดเดือนเนี่ย เอก็จำบ่ได้เนาะ ก็เลยแบบ มีน้องคนหนึ่งเลาแนะนำว่าลองเปลี่ยนชื่อช่องเบิ่งอะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดตามเขาเจ้า <laughs> ว่าลองเปลี่ยนชื่อช่องเบิ่งหยังจั่งซี้จ้ะ ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นเนาะ น้องเลาก็แนะนำดีอยู่จ้ะว่าเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยแบบเพื่อมันจะปังปังอะเนาะ คลิปอิหยังเนี่ยก็ปรับปรุงจั่งซี้ เอก็ปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อยตามน้องเลาแนะนำอะจ้ะ ขอบคุณน้องเพิ่นหลายหลายจ้ะที่แนะนำจ้ะ มิตรภาพบน YouTube จ้ะพี่น้อง ดีมีหยังแนะนำกันจั่งซี้พี่น้อง ภาพหน้าปกภาพหยังอันน้องเพิ่นก็แนะนำจ้ะว่าให้เปลี่ยนภาพที่แบบว่า มีสีสันอิหยังจั่งซี้จ้ะ เอ๋ก็เฮ็ดตามเพิ่นเบิดแหละ เอ๋ก็ขอบคุณน้องคนนั้นหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่แบบคอยแนะนำมาจากแบบบ่เคยลืมเลยจ้ะที่แนะนำให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้ะบ่เคยที่จะลืมเลยคำแนะนำดีๆอะจ้ะหืออิ่มแล้วจ้าไปที่นี่พี่น้องจ๋า <laughs> เบิ่งจ้ะเบิดหลายคักพี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมแม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าบ่กดกระดิ่งนี่คือจะลืมคลิปต่างๆเลยจ้ะคือว่าให้มันดังแบบติ๊งคลิปเอเด้งขึ้นเลยจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า